เล่นอยู่นะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ Romancing Fes ในช่วงของ การ ข้อมูลของจอมารที่สาบสูญไปนะครับ โดยที่ในอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะมีตัวละครกาจาที่ถูกเพิ่มขึ้นมา ก็จะมีตัวละครธรรมราชานะครับ มีตัวละครอัลนัสอาราเคสร่างมารร่างที่แท้จริงนะครับ รวมไปถึงตัวละครเลโอนีดนะครับ รวมแล้วทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้ง 4 ตัวละครนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะมาเริ่มจากตัวละครตัวแรกนะครับ ก็คือตัวละครธรรมราชานั่นเองนะครับ ตัวละครธรรมราชานั้นก็จะเป็นตัวละครสาย Attacker นะครับ เช่นเคยนะครับ ซึ่งสไตล์นี้นะครับของธรรมราชานั้นจะเป็นสไตล์ SS สไตล์ที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งทั้ง 4 สไตล์นั้นเป็น Limited สไตล์ ล้วนๆนะครับผม โดยที่ค่า Break Status 50 ของธรรมราชาในร่างนี้นะครับ ก็จะมีค่า Attack สูงถึง 106%นะครับ แล้วก็มีค่า speed สูงถึง 80%ด้วยกันนะครับผม โดยที่ท่าโจมตีของธรรมราชาในร่างนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้รวมไปถึงท่า support ด้วยนะครับ ท่าแรกนะครับเป็นท่าโจมตีกายภาพระยะใกล้นะครับ ประเภทแทงนะครับ ใช้ BP 1 ลดได้ 1 ก็จะเป็นท่าที่ใช้โจมตีได้โดยที่ไม่ได้ใช้ BP นะครับ มีผลพิเศษคือเพิ่มพลังป้องกันน้อยให้กับตัวเอง 2 turn นะครับผมท่าที่2นะครับเป็นท่าประเภท support นะครับ เป็นท่าประเภท Fast ก็คือออกก่อนนะครับ สามารถหลบการโจมตีศัตรูได้ 1 ครั้ง มีผล 1 turn ใช้ BP อยู่ที่ 7 นะครับ ลดได้ 2 BP ก็จะใช้ที่ BP 5 และทุกครั้งที่ใช้จะใช้ LP 2 นะครับ ดังนั้นใน 1 turn นั้นจะสามารถใช้ได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับใน 1 การต่อสู้ และ ability ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการโจมตีกายภาพระยะใกล้นะครับ แบบออกก่อนหรือเป็นท่า fast นั่นเองนะครับ เป็นการโจมตีแบบทั้งกลุ่ม เป็นการโจมตีท่าสายฟ้าแล้วก็เป็นการโจมตีประเภทแทงนะครับ ใช้ BP 13 ลดได้ 3 เหลือ BP 10 ก็คือสามารถใช้ได้ใน turn แรกนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ability ของตัวละครธรรมราชานะครับ โดยที่ตัวละครธรรมราชานั้นจะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ ability ที่ 1 เมื่อจบการ turn จะเพิ่ม BP บวก 1 และเริ่มการต่อสู้ก็จะบวก BP ให้กับตัวเองบวก 2 ก็คือ เมื่อเริ่มเข้าต่อสู้นั้นจะมี BP อยู่ที่ 12 นะครับ แล้วก็เมื่อจบการ turn นั้นก็จะได้ BP เพิ่มอีกบวก 1 ส่วนท่าที่ 2 นะครับ หากในปาร์ตี้ไม่มีใครตายนะครับ ก็จะเพิ่มค่า Attack และค่าพลังป้องกันนะครับ ค่า Def นะครับ ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ทั้งหมดเล็กน้อยนะครับ รวมถึงท่าที่ 3 นะครับ เมื่อโจมตีจะเพิ่มพลังโจมตีถึง 30%นะครับสำหรับในร่างนี้นะครับ ก็เป็นร่างที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อใช้ต่อสู้ในบาง fight ที่เป็น fight พิเศษนะครับ อย่างท่าที่2นะครับ ท่า support ที่เป็นท่าออกก่อนที่สามารถหลบการโจมตีศัตรูได้ 1 ครั้งนะครับ ก็จะมีบอสบางตัวที่มีท่าโจมตีที่สูงมากอย่างตัวละครที่เพิ่มเข้ามาในอีเวนต์ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์ challenge ในระดับ Romancing อย่างตัวละครอัลนัสนะครับ ซึ่งจะต้องใช้ตัวท่าหลบนะครับของตัวละคร CEO นะครับ ก็จะสามารถใช้ร่างนี้นะครับในการหลบท่าโจมตีของศัตรูได้ 1 ครั้งทั้งปาร์ตี้นะครับ ก็จะช่วยลดหย่อนในด้าน damage ที่ศัตรูจะทำให้กับตัวละครฝั่งเราเสียเลือดได้มากนะครับ ผมก็ตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ แต่ก็ ไม่ถือว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้ตัวละครนี้มาไว้ในปาร์ตี้ก็หากมีร่างเก่าๆอย่างร่างธรรมราชาร่างที่1นะครับร่างที่2นะครับหรือร่างที่3นะครับก็ยังถือว่าเพื่อนๆยังสามารถใช้ได้ในการต่อสู้ระดับทั่วๆไปอยู่ โดยที่ตัวละครในร่างนี้นั้นเป็นสเปคที่ใช้มาเฉพาะทาง และเราก็ต้องดูกันต่อไปในอนาคตว่าจะมีศัตรูในลักษณะนี้ออกมาให้เราต่อสู้อีกหรือไม่นะครับผมตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะครับตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัวละครเลโอนีดนะครับโดยที่ในร่างนี้นะครับเลโอนีดนะครับจะเป็นเลโอนีดในร่างมนุษย์นะครับผมไม่ใช่ร่างแวมไพร์นะครับซึ่งเนื้อเรื่องที่เราได้เล่นอยู่ณปัจจุบันนี้เป็นเรื่องเมื่อ300 ปีก่อนนะครับเป็นเรื่องที่อยู่ในช่วงที่ vision นะครับที่ธรรมราชาได้เข้าไปดูเมื่อ300 ปีก่อนในยุคที่จอมมารนะครับได้กล่าวถึงในช่วงความทรงจำใน vision นั่นเองนะครับซึ่งในเนื้อเรื่องนะครับก็เดี๋ยวรอการแปลเดี๋ยวผมก็จะมานั่ง ทำภาคให้เพื่อนๆได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับในเรื่องของธรรมราชานี้นะครับ โดยที่ตัวละครเลโอนีดนะครับ ในร่างนี้นะครับผม ก็จะเป็นประเภท Attacker นะครับ ใช้อาวุธประเภทหมัดนะครับ โดยที่มีค่า speed สูงเมื่อเบรก 50 ถึง 113% นะครับ บวกหลัง 13 แล้วก็มีค่า INT นะครับอยู่ที่ 81% นะครับ ค่า Attack 108% โดยที่ท่าโจมตีของเลโอนีดในร่างนี้นะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตี ระยะใกล้นะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มประเภททุบ rank E BP 2 ลดได้ 1 นะครับ ก็จะใช้ BP อยู่ที่ 1 นั่นเองนะครับ ท่าที่2นะครับ เป็นท่าโจมตีกายภาพระยะใกล้เช่นเดียวกัน เป็นท่า rank SS นะครับ ใช้ BP อยู่ที่ 11 นะครับ ลดได้ 3 ก็จะอยู่ที่ BP 8 เป็นท่าโจมตีประเภททุบเช่นกัน ท่าที่3นะครับ เป็นท่าโจมตีกายภาพระยะใกล้ โจมตีทั้งกลุ่มนะครับ ใช้ BP 12 ลดได้ 3 ก็จะใช้อยู่ที่ BP 8 ก็ขออภัยครับ BP 9 นะครับ ส่วน ability ของตัวละครในร่างนี้นะครับ 1 คือเมื่อโจมตีมีโอกาสปานกลางที่จะบวก BP 1 ให้กับตัวเองนะครับ ability ที่2 นะครับ เมื่อ HP ไม่เต็มนะครับ ต้องเน้นว่าไม่เต็มเท่านั้นนะครับ หลังโจมตีจะออกท่าเป้าเดี่ยว กายภาพระยะใกล้ประเภทธาตุทูบประเภททุบแล้วก็ธาตุมืดนะครับ เป็นท่า rank C มีโอกาสลดค่าเด็กเล็กน้อยนะครับ และเพิ่ม SP ให้กับตัวเองน้อยมาก แล้วก็ ability ที่ 3 นะครับ เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตี 20% ก่อนจะโจมตีนะครับ ลด HP ของตัวเอง 10% จาก HP ทั้งหมดทุกครั้ง และเพิ่มพลังโจมตีอีก 20% นะครับผม สำหรับร่างนี้ก็จะเป็นร่างที่เป็น ตัวละครเลโอนิดสไตล์ที่เป็นตัวที่สามารถใช้โจมตีประเภททั้งกลุ่มก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นลักษณะโจมตีเป้าเดี่ยวก็ได้นะครับ แต่เพื่อนๆจะต้องมีสไตล์ในร่างพาติน่านะครับ ร่างล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นท่าโจมตี 2 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะดึงท่านั้นมาเสริมสำหรับในร่างนี้ก็จะสามารถทำให้เป็นการโจมตีแบบเป้าเดี่ยวได้ รวมไปถึง ability นะครับ ability ที่ 2 ที่เป็นท่าที่ออกโจมตีแรง C แล้วก็ลดค่าเด็กนะครับ ซึ่งถือว่าสามารถใช้ใน Romancing ได้ในหลาย ๆ ด่านนะครับ เพราะว่าท่านี้สามารถออกได้แน่นอนนะครับ เนื่องจากว่ามีความสัมพันธ์กันกับท่าที่ ability ที่ 3 นะครับ ซึ่ง ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราจะโดนลด HP ไม่ให้เต็มอยู่ทุกครั้งนะครับ ดังนั้นเราจะสามารถใช้ ability ออกที่ 2 ได้แน่นอนทุกครั้งในทุก turn นะครับ รวมไปถึง ability ที่ 1 ที่มีความสัมพันธ์ที่ว่า มีโอกาสปานกลางที่จะบวก BP 1 เนื่องจากว่าเมื่อเราโจมตี 1 ครั้งนะครับ ก็จะได้ BP บวก 1 ซึ่งมีโอกาสสำเร็จปานกลาง รวมไปถึงท่าที่ ability ที่ 2 ที่จะออกท่าแถมนะครับ ที่เป็นท่าลดเด็กนะครับ ตัวนั้นก็มีโอกาสปานกลางที่เราจะบวก BP 1 เช่นกัน ดังนั้นตัวละครตัวนี้เป็นทั้งตัวละครสายโจมตี แล้วก็เป็นตัวละครสาย support ที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวละครเลโอนิด นะครับผมก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร อาราเคสนะครับอาราเคสนะครับเป็นตัวละครสายอาวุธประเภทหอกเป็น Attacker เช่นกันนะครับ ซึ่งเคยออกสไตล์ในร่างเงาไปแล้วนะครับ1ร่างนะครับ อันนี้เป็นร่างที่2นะครับสำหรับตัวละครอาราเคส โดยที่ตัวละครอาราเคสนั้นในร่างนี้จะบวกค่า Attack สูงถึง 110% นะครับ แล้วก็บวกค่า speed อยู่ที่ 91% นะครับ โดยที่ตัวละครอาราเคสนั้นก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีกายภาพระยะใกล้ทั้งกลุ่ม rank D นะครับ ประเภทแทงทุบนะครับ BP 4 ลดได้ 1 ก็จะใช้ BP อยู่ที่ 3 นะครับ ท่าที่ 2 โจมตีเป็นการโจมตีกายภาพ ใกล้ระยะใกล้นะครับ เป้าเดี่ยว rank SS นะครับ ประเภทแทงนะครับ แล้วก็ธาตุไฟนะครับผม โดยที่เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ส่วนท่าที่ 3 นะครับ เป็นการโจมตี กายภาพนะครับ ระยะใกล้ทั้งกลุ่มนะครับ ประเภททุบกับแทงนะครับ BP 11 ลดได้ 3 BP นะครับ เป็นท่าเดียวกับของ ฟาวเนอุส นะครับผมสำหรับท่านี้ ส่วน ability ของตัวละครอาราเคสนะครับ คือ 1 เมื่อกำจัดศัตรูนะครับ ต้องกำจัดคือหมายถึงทำให้ศัตรูตายนะครับ ก็จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองน้อย แล้วก็บวก BP ให้กับตัวเองบวก 4 นะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับ ability ของ ตัวละคร ของ Romancing Saga 2 นะครับ ตัวละคร Magnus นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวละครที่เป็นบาร์แลนด์นะครับ ในร่าง UDX นะครับ ก็จะใช้ ability ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถย้อนไปดู ability ของตัวละคร แว็กนัสร่างมนุษย์กับ บาร์แลนด์ UDX ได้นะครับ เป็น ability ในลักษณะคล้ายๆกันนะครับผม อาจจะแตกต่างที่ความสามารถในการบวกที่มากกว่าก็ตามนั้นนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือเมื่อโจมตีจุดอ่อนจะเพิ่มพลังโจมตี 30% นะครับ แล้วก็ ability ที่ 3 นะครับ เมื่อโจมตีจะเพิ่มพลังโจมตี 30% เมื่อ HP เต็มก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก 15% นะครับสำหรับตัวละครอาราเคส นะครับ โดยที่ตัวละครอาราเคสนั้นก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้มีลูกเล่นแพรวๆมากนะครับ จะเน้นไปทางด้านโจมตีซะมากกว่า ซึ่งในร่างนี้ออกมาเพิ่มเติมในส่วนของการโจมตีประเภทเป้าเดี่ยว ทำให้ร่างนี้มีความสมบูรณ์แบบในการโจมตีประเภทเป้าเดี่ยวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าร่างก่อนจะเน้นในการโจมตีประเภททั้งกลุ่มซะมากกว่านะครับ ครับ ตัวละครตัวต่อไปนะครับ จะเป็นตัวละครตัวสุดท้ายใน อีเวนต์ล่าสุดนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครอัลนัสนะครับ ซึ่งตัวละครอัลนัสนั้นตัวละครตัวนี้ก็จะเป็น SS ในร่างที่ 3 นะครับ ซึ่งร่างที่ 1 กับร่างที่ 2 นั้นจะเป็นร่างเงานะครับ ส่วน SS ในร่างนี้จะเป็นร่างจริง ซึ่งในร่างนี้นั้นก็จะเป็นประเภท Attacker ที่ใช้อาวุธประเภทขวาน แต่ว่าจะเป็นร่างที่ใช้ท่าเวทมนต์เป็นหลักนะครับผม โดยที่ค่า status break 50 นะครับ ก็จะมีค่า INT สูงอยู่ที่ 110% นะครับ แต่ก็ยังมีค่าพลังโจมตีสูงอยู่ที่ 86% ซึ่งเพื่อนๆสามารถดึงเอาท่าโจมตีประเภทกายภาพจากในร่างเก่าๆมาใช้ได้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าอาจจะแสดงพลังไม่ได้มากเท่าท่าโจมตีประเภทเวทมนต์นะครับ โดยที่ในร่างนี้นะครับ ก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าที่1นะครับ เป็นท่าโจมตีเวทธาตุไฟ โดยการเป็นการโจมตีประเภทแนวตั้งนะครับ แรง D BP 2 ลดได้1นะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ BP 1 นั่นเองนะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทไฟแล้วก็ฟันนะครับ ส่วนท่าที่2นะครับ เป็นท่าโจมตีเวทไฟ แล้วก็ฟันนะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ แรง D BP 7 ลดได้2เหลือ5นะครับ หลังจากที่ออกท่านี้ไปแล้วนะครับ จะออกท่าแถมเป็นท่าแรก นะครับทุกครั้งนะครับท่าที่3นะครับท่า support ที่มีผลทั้งปาร์ตี้นะครับเมื่อถูกโจมตีด้วยธาตุไฟจะ damage จะเป็น0แล้วก็จะฟื้นค่า SP น้อยมากให้กับตัวเองนะครับรวมไปถึงเพิ่มค่า INT ให้กับตัวเองถึง 20% นะครับมีผล2 turn นะครับ ability ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็น ability ของตัวละครตัวนี้นะครับก็ ability แรกนะครับเมื่อถูกโจมตีสวนกลับด้วยท่าโจมตีที่1นะครับหากถูกโจมตีด้วยไฟ damage จะเป็น0นะครับแล้วก็ฟื้น SP ให้ตัวเองน้อยเพิ่มค่า INT 15% ability ที่2นะครับเพิ่ม damage ธาตุไฟให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ปานกลางทั้งกลุ่มนะครับแล้วก็ท่าที่3เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตี 30% นะครับสำหรับตัวละครเอานะในร่างนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครประเภทสาย supporter แล้วก็เป็น attacker ไปในตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีตัวละครเอานัสในร่างเก่าๆที่ผ่านมาก็ สามารถใช้ตัวละครในร่างนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นการโจมตีประเภทเวทมนต์ก็ได้นะครับ แต่หากว่าถ้าเพื่อนๆมีร่างเก่าๆนะครับ ผมแนะนำให้นำท่าที่3ที่เป็นท่า support นะครับไปติดตั้งให้กับร่างเก่าได้เพื่อใช้ใน fight หลายๆ fight นะครับโดยเฉพาะ fight ที่มีบอสที่ มีการโจมตีประเภทการมีธาตุไฟเป็นหลักนะครับเราสามารถใช้ท่านี้นะครับทำให้ damage มหาศาลนั้นกลับกลายเป็นศูนย์ได้นะครับผมล่ะถือว่าเป็น ท่า mechanic ใหม่สำหรับตัวละคร Romancing Saga Reuniverse นะครับซึ่งอยากให้เพื่อนๆจับตามองในต่อไปว่าถ้าหากมีศัตรูที่เป็นธาตุไฟเราสามารถใช้อัลนัสได้อีกหลาย fight เลยทีเดียวเข้าถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่มีอัลนัสก็สามารถหามาใช้ได้นะครับค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยทีเดียวสำหรับ fight ที่มีจอบอสที่มีการโจมตีประเภทธาตุไฟโดยเฉพาะนะครับผมครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Romancing Saga Reuniverse นะครับสำหรับ2 อีเวนต์นะครับทั้ง Saga ภาค 3 Game Boy แล้วก็ Romancing Saga ภาค 3 นะครับที่มีตัวละครธรรมราชาและเนื้อเรื่องย้อนหลังของจอมมารนะครับผมครับก็ขออภัยสำหรับข้อมูลที่อาจจะทำได้ล่าช้าบ้างเนื่องจากช่วงนี้ก็ติดงานนะครับงานที่ช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพิ่งจะมีเวลาได้อัดเสียงได้ทำเสียงนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis RS Channel สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อนฝากด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย